ตอนแรกทำท่าว่าจะไม่ได้ใครนะครับทำท่าว่าจะไม่ซื้อใครลิเวอร์พูลอยู่ดีๆมีข่าวเฉยเลยครับเมื่อสองวันที่แล้วมีข่าวกับแบ็กซ้ายชาวอาร์เจนตินาก่อนนะครับ ฮูริโอโซเลครับจากทีมแอตเลติโกลานุสในอาร์เจนตินานะครับ มาวันนี้ลิเวอร์พูลมีข่าวกับกองกลางตำแหน่งเบอร์หกครับโอ้โหวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้แหละครับมันน่าสนใจครับคือจริงๆตำแหน่งเบอร์หกของเราเนี่ยมันมีปัญหามาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับที่ฟาบินโญเนี่ยตัดสินใจ ย้ายไปอัลติฮัดนะครับ ซึ่งเยนคล็อปไม่ได้อยากปล่อยออกไปเลยเพราะว่าเขาเพิ่งเสียเฮนเดอร์สันไปนะครับพอเสียฟาบินโญไปคนเนี่ยโอ้โหทีเนี้ยมันมันจะวุ่นวายนะครับมันต้องหานักเตะมาทดแทนกันซึ่งแต่พอฟาบินโญต้องการจริงอ่ะเยนคล็อปก็ปล่อยนะครับ ลิเวอร์พูลก็ไปหาตัวตายตัวแทนครับติดต่อไปที่ลาเวีย มอยเซสไคเซโด ท้ายที่สุดก็ไม่ได้ครับสองคนนั้นตัดสินใจเลือกไปอยู่กับเชลซีครับลิเวอร์พูลก็เลยต้องไปเอาเอนโดมาครับ เป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นครับวัยก็สามสิบกะรัตแล้วแหละ แต่มาถึงเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับช่วงแรกอาจจะนิดนึง ช้าไปนิดนึงนะครับแต่พอเขาปรับตัวได้ก็กลายเป็นตัวหลักของทีมนะครับ ทำได้ดีครับในตำแหน่งนั้นวาตารุเอนโดเนี่ยเป็นกลางรับ ก็แย่งบอลใช้ได้เลยนะครับครองบอลก็ดีจ่ายบอลง่ายๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีเรื่องของการเข้าทำเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นผมเข้าใจได้แหละตำแหน่งนั้นน่ะเขาอาจจะไม่ได้ถนัดนะครับก็อาจจะพอได้ตัดบอลได้เก็บบอลได้ก็จ่ายบอลให้กับเพื่อนง่ายๆไม่ว่าจะเป็นโซโบสไลแมคคาลิสเตอร์ หรือเอเลียสนะครับก็คือให้คนที่เขาถนัดกว่าไปทำหน้าที่ในด้านเกมรุกนะครับส่วนเขาเองก็รับหน้าที่ทำเกมรับนะครับ และก็เราก็จะเห็นนะครับในช่วงแรกๆแล้วก็บางครั้งเนี่ย เยนคล็อปเนี่ยก็ปรับให้แมคคาลิสเตอร์นี่แหละมาเล่นในตำแหน่งเบอร์หกนี้แทนนะครับทำได้ดีซะด้วย ทำได้ดีเลยนะครับแต่ก็อย่างที่เรารู้ๆกันแหละ คือแมคคาลิสเตอร์เนี่ย มันจะมีประสิทธิภาพมากครับถ้ายืนสูงกว่ากลางรับหน่อยเพราะเขาออกบอลดีในเรื่องของการทำเกมครับคือเขามีวิสัยทัศน์ในการทำเกมรุกที่ค่อนข้างดีนะจ่าย killer pass ได้นะครับส่วนอีกคนนึงก็คือเป็นโซโบสไล โซโบสไลเนี่ยมีข่าวว่า อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะเฮดโค้ชคนใหม่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะจับมาเล่น เบอร์หกนี้ด้วยซ้ำนะครับซึ่งผมคิดในใจแบบเฮ้ยมันจะดีเหรอวะ ตำแหน่งเกมรุกปกติของมันมันก็เหนื่อยพออยู่แล้ว ยังหาฟอร์มเก่งของตัวเองยังไม่ได้เลยนะโซโบสไลนะครับมันไม่เหมือนตอนที่มาใหม่ๆนะโอ้โหกำลังโดดเด่นเลยอยู่ดีๆก็เจ็บนะครับพอเจ็บเนี่ยปัจจุบันกลับมาก็ยังเรียกฟอร์มเก่งตัวเองไม่ได้นะ ผมเห็นเล่นให้กับฮังการีไปกัปตันทีมด้วยนะครับในยูโรที่ผ่านมาก็ไม่โดดเด่นนะครับโซโบสไลกลับมาเล่น pre-season ก็ดูแล้วก็ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราคิดถึงตอนที่เขาเพิ่งย้ายมาอยู่แรกๆนะครับเพราะฉะนั้นให้เขาเล่นตำแหน่งนั้นไปดีแล้วนะครับดีแล้ว ประกอบกับ วาตารุเอนโดเนี่ย ถามว่าทำไมอาร์เนอร์สล็อต ถึงดูแล้วอยากจะปรับตำแหน่งนี้หน่อยนะครับคือยุคเยนคล็อปเนี่ยเขาเป็นตัวหลักนะและทำได้ดีอย่างที่ผมบอกไปเนาะ แต่พอมา pre-season เนี่ยผมดูทุกแมตช์เลยนะเจอเรอัลเบติสอาร์เซนอลเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดแรกที่เอนโดเป็นตัวจริงคือนัดเจอเรอัลเบติส คือผมเห็นแล้วผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ เอ๊ะทำไม เอนโดมันแปลกๆว่าวันนั้นน่ะ จ่ายบอลเสียง่ายครับ ผมจำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแต่ที่เห็นคาตาเลยมีประมาณสองครั้ง แล้วมันเป็นการเสียบอลแบบมันไม่ได้มีอะไรกดดันน่ะ ซึ่งผมผมจะ ผมจะแบบไอ้นี่นิดนึงนะเวลานักบอลไม่ได้โดนกดดันแล้วจ่ายบอลเสียเองเนี่ยผมจะมองว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่น่าเสียง่ายๆแบบนี้ครับอันนี้บอล pre-season แล้วก็แบบเขาก็ไม่ได้ชุดใหญ่หรือแบบไม่ได้เล่นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรเสียเองแบบนี้นะครับแต่ว่าจะรู้เอนโดเสียบอลครับซึ่งผมก็คิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นสาเหตุอาจจะแบบ ไม่ฟิตหรือเปล่า pre-season นะครับนักบอลก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก สอง ก็เฮดโค้ชมาใหม่ ระบบใหม่วิธีการเล่นแบบใหม่ก็อาจจะยังไม่ชินก็ได้นะกับแบบเออการที่แบบเพื่อนวิ่งไปอีกช่องนึงเราไปอีกช่องนึงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนยังไม่รู้ใจไม่รู้ทางกันนะก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แล้วก็อีกเหตุผลสำคัญหนึ่งที่ผมคิดก็คือ อาร์เนอร์สล็อตอาจจะอยากได้มิติ ในตำแหน่งเนี้ยมากกว่าเดิมครับ แล้วผมก็ไปหาข่าวมามันก็เป็นแบบนั้นนะครับเหมือนอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขาไม่ได้อยากได้เบอร์หกที่ตัดเกมได้อย่างเดียวครับเขาอยากได้เบอร์หกที่สามารถที่จะครอบครองบอลเก็บบอลได้บัญชาการเกมได้ครับสามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวกำหนดจังหวะเกมได้ครับ อืมมีตัวเลือกหลายคนนะครับที่โผล่เข้ามา แต่คนที่มันใกล้เคียงที่สุดเป็นคนนี้ครับมาตินซูบิเมนดี้ครับ ซูบิเมนดี้เป็นนักเตะชาวสเปนนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีครับปัจจุบันก็เล่นอยู่ในลาลิกาสเปนกับเลอัลโซเซดัดครับเป็นตำแหน่งกลางรับเลย ผมก็ไปดูไฮไลท์มานะฮะคืออย่างนี้ผมเห็นเขาเล่นในยูโรแหละแต่ผมเอาตรงผมไม่รู้จักและผมไม่ได้ตั้งใจดูเท่าไหร่แต่ก็บังเอิญดูนัดนั้นแต่จำไม่ได้นัดไหนที่เขาเปลี่ยนลงมาพอดีเป็นตัวสำรองแล้วผมก็เห็นเล่นคือผมคิดอยู่แล้วว่าสเปนชุดนี้มันเล่นดีแล้วทุกคนเล่นดีครับผมคิดว่าเฮ้ยถ้ามันติดทีมมาเนี่ยมันต้องใช้ได้แล้วล่ะแล้วได้โอกาสลงด้วยนะครับ ก็เล่นโอเคเลยนะแต่ผมไม่ได้จับจ้องมากเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ออกบอลได้ดีแหละผมเห็นอย่างนั้นนะครับแล้วผมก็ไปดูไฮไลท์มาต่อ ซูบิเมนดี้เป็นกลางรับครับที่ ไม่ได้เป็นตัวรับแบบที่เล่นแบบรุนแรงหรือว่าแบบเป็นตัวรับจ๋าๆเขาเป็นคนที่ intercept บอลได้ครับครองบอลดี ที่สำคัญครับเขาดูมีทักษะการเอาตัวรอดด้วยนะครับเลี้ยงบอลได้ดีด้วยนะใช้ได้เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้เลี้ยงจี๊ดแบบปีกหรือศูนย์หน้าอะไรขนาดนั้นนะแต่เอาเป็นว่าสำหรับกองกลางตัวรับเนี่ยแล้วครองบอลเลี้ยงบอลได้แบบนี้ผมว่ามันโอเคแล้วนะครับและที่มันเป็นจุดเด่นเลยที่ผมคิดว่าอาร์เนอร์สล็อตสนใจก็เป็นตรงนี้แหละ การออกบอลของเขาครับเขาสามารถที่จะวางบอลได้ในแนวลึกนะครับสามารถวางบอลแนวลึกให้การเข้าทำได้หรือเปลี่ยนแกนได้นะครับสามารถแบบโยนบอลขวางสนามอย่างเงี้ยได้นะครับซึ่ง เอนโดทำได้ไหมทำได้แต่อาจจะไม่ได้แบบเท่าซูบิเมนดี้อ่ะผมดูแล้วซูบิเมนดี้มันจะเหมือนมีความถนัดมากกว่าในการวางบอลแนวลึกนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าได้ซูบิเมนดี้มาจริงๆเนี่ยลิเวอร์พูลจะมีมิติเพิ่มจากตำแหน่งนี้แน่นอนครับและที่สำคัญพอตัวเขาเองตัดเกมตัดบอลได้เนี่ยเอาบอลมาครอบครองได้แล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่ต้องฝากเพื่อนถ้าเขาเห็นเขาสามารถที่จะทำได้เลย วางบอลให้เพื่อนได้เลยอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่มันเป็นจุดแข็งของลิเวอร์พูลที่มันเพิ่มเข้ามาครับน่าสนใจมากครับวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยผมมองว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เด็กแล้วเบญจเพสแล้วนะฮะมาถึงเนี่ยมันต้องใช้งานได้เลยและมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนๆครับ เอาละ ผมคิดว่ายังไงแล้วเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลต้องการจริงๆและตำแหน่งเนี้ยผมเห็นด้วยนะ หลังจากที่วันนั้นผมดูเอนโดเล่นเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึก มันจะมีความรู้สึกแปลกๆหน่อยมันรู้สึกเอาตรงคือมันไม่ค่อยมั่นใจอะเพราะอะไรฮะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยเอ่อเกมที่อาร์เนอร์สล็อต วางไว้ให้ลิเวอร์พูลเล่นนะคือผมไม่รู้นะว่าเปิดฤดูกาลจะเล่นแบบนั้นไหมแต่คิดว่าคงใกล้เคียงมันก็เหมือนกับที่เยนคอปทำนั่นแหละก็คือบิวอัพจากหลังบ้านนะครับเริ่มจากผู้รักษาประตูหรือเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยคนที่จะมาเอาบอลต่อจากผู้รักษาประตูหรือเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ยจะเป็นตำแหน่งนี้แหละกองกลางตัวนี้แหละแล้วเอนโดเนี่ย เขาเป็นคนที่วันนั้นนะผมเห็นก็คือไปรับบอลเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ค่อยน่าไว้ใจอ่ะ แล้วตำแหน่งนี้มันสำคัญมากถ้าไปเอาบอลแล้วเสียตรงนั้นเลยหน้าบ้านเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ มันโดนยิงง่ายๆเลยนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเขาก็คงมองถึงเห็นจุดนี้นั่นแหละขนาดเรายังเห็นเลยแล้วเขาเป็นโค้ชเฮดโค้ชเขาจะไม่เห็นได้ไงใช่ไหมครับอยู่นักเตะทุกวันนะอาจจะไม่ได้นานแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าเออเฮ้ยไอ้ตำแหน่งนี้มันอาจจะต้องปรับหน่อยไหมนะครับจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนผมไม่มีปัญหาครับก็คิดว่าถ้าไม่เปลี่ยนวาตารุเอนโดผมว่าเขาก็คงจะปรับตัวได้แหละในตอนเปิดฤดูกาลนะครับ แต่ถ้าเปลี่ยน ก็น่าสนใจครับแล้วผมคิดว่าถ้าได้ซูบิเมนดี้มาจริงๆเนี่ยโอ้โหผมว่ามิติเพิ่มอย่างที่บอกแน่นอนครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเบอร์หกของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าเนี่ยน่าจะเป็นใครครับยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นใครผมคิดว่าถ้าได้ตำแหน่งนี้มาเนี่ยโดยเฉพาะเป็นซูบิเมนดี้จริงๆเนี่ยนะ มันแน่นอนครับ